สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่นาข้าวนะคะ เราจะมาพบกับเกษตรกรผู้ใช้เกษตรอินเตอร์ค่ะเสริมพืชชนิดน้ำเกษตรอินเตอร์นะคะ มีกรดอะมิโนแอซิดสำหรับพืช สำหรับอัตราการฉีดพ่นอยู่ที่ หนึ่ง มิลลิลิตรต่อน้ำ หนึ่ง ลิตร ถัง สองร้อย ลิตร ใช้ สอง ฝา ฝาละ หนึ่งร้อย มิลลิลิตรนะคะ สารอะมิโนแอซิดสำหรับพืชชนิดน้ำสูตรเข้มข้น มีอานุภาพขนาดเล็ก พืชสามารถดูดซึมไปใช้ได้อย่างรวดเร็ว และดูดซึมไปได้ทุกส่วนของต้นพืช ช่วยกระตุ้นให้พืชแตกยอดและใบใหม่มีสีเขียวเข้ม ช่วยเพิ่มขนาดและน้ำหนักของผลผลิต ลดปัญหาการหลุดร่วงของต้นข้าว ช่วยป้องกันศัตรูพืชผลิตงอกงามต้นแข็งแรง ช่วยเพิ่มแป้งและน้ำหนักข้าว ผลผลิตงอกงามถูกใจเกษตรกรไทย อาหารเสริมพืชชนิดน้ำเกษตรอินเตอร์ ราคาถูกใจเกษตรกรไทย ผลผลิตระดับอินเตอร์
เกษตรอินเตอร์ อาหารเสริม สำหรับพืชชนิดน้ำ ราคาถูกใจ
ใจ ผลผลิตระดับอินเตอร์
ผลผลิตระดับอินเตอร์